สวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อย เป็นสวนอินทผลัม สวนเกษตรยั่งยืนแบบผสมผสานนะครับ แบบยั่งยืนมั่นคงส่งต่อ เป็นสวนที่เกิดจากแนวคิดที่ว่าชีวิตหลังเกษียณนะครับ เฮาสิอยู่จั่งใด เพราะฉะนั้นการปลูกพืชที่สวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อย บ่แม่นมีแค่อินทผลัมขายนะครับ ลุงชวนมีหลากหลายนะครับ มุมมอง บ่ว่าสิเป็นบรรยากาศที่จะได้สะสมออกซิเจน หรือว่าบรรยากาศที่จะได้นั่งนะครับ พักผ่อนยามแลงๆ บ่ว่าสิเป็นสวนหมากไม้ต่างๆนะครับ อย่างเช่นนะครับ ลุงชวนก็ได้ปลูกไผ่ เป็นพืชที่ร่มรื่นร่มเย็นอีกชนิดหนึ่งนะครับ คือไผ่ซางหม่น จำนวนประมาณ 120 130 กอนะครับ ไว้ถ้าต้อนรับพี่น้องผู้ FC สายไผ่นะครับ ที่ได้สร้างสรรค์ขึ้นมา นอกจากนั้นก็ลุงชวนก็ยังปลูกโกโก้ไว้อีก 300 ต้นนะครับ เพื่อที่ได้แปรรูปนะครับ ที่สำคัญพระเอกของสวนลุงชวนก็คืออ้อยยักษ์เขียวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่สวนอินทผลัมอ้อยยักษ์เขียวบ่ทันใหญ่นะครับ กำลังเจริญเติบโต จั่งใดก็ต้องฝากขอบพระคุณนะครับ ผู้ที่เดินทางมาเที่ยวสวนแล้ว แล้วก็ต้องกราบขอบคุณล่วงหน้าที่พี่น้องท่านใดที่บ่ทันได้มาแล้วตั้งใจสิมาว่าวันนั้นวันนี้ นัดหมายได้นะครับ บริการด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ บรรยากาศประทับใจนะครับ ด้วยโตผมเองนะครับ โตลุงชวนเอง ถ้าได้อยู่ก็สิบริการพี่น้อง สิร้องเพลงให้ฟังนะครับ บรรยากาศยามแลงๆนะครับ บรรยากาศนั่งชิลๆกันที่สวนลุงชวนเงียบนะครับ บ่มีรบกวนผู้ใดนะครับ จั่งใดก็ต้องขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจให้พี่น้องนั้นได้เข้าไปเที่ยวไปชมกันนะครับ บ่แม่นมีแค่อินทผลัมครับ มีความฝันไว้ถ้าให้พี่น้องได้ฝันไปนำกันกับลุงชวนนะครับ ในการสร้างสรรค์อาชีพเกษตรกรนะครับ ให้อยู่ดีกินดี ให้มีความมั่นคงทางฐานะ ทางความเป็นอยู่ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามครับ สวัสดีครับผม